ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม ADS ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12 12 นะผม แอดไลน์ @cleverpay เพื่อดู Code ส่วนลด 100 บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ 2. กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า 30,000 บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย 8e88 เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับฟูก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดอีกแล้วนะจ๊ะ จัดกันไปครับผม เอาจริงนะกูฟาร์ม buff ไหนนะกูเริ่มจาก buff ฟ้าทุกทีนะครับไม่รู้ดิมันเป็นแบบจุดเริ่มต้นของผมนะ ผมจะชอบเริ่มไปปูตัวเล็กของฝั่ง offlane หรือไม่ก็ของ carry ก่อนนะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็น่าจะเล่น เจอรันดอร์นะครับน่าจะเล่นลำบากนิดหน่อยนะ แต่ไม่รู้ว่ารันดอร์ตอนนี้มันจะตึงจะพิวหรือเปล่านะครับถ้ามันตึงมันพิวมันก็ ตึงอ่ะเราก็จะเล่นยากนะครับ แต่ถ้าเราย่ำโดนมันก็ตายอยู่ดีนะไอตัวพวกนี้แบบมันแก้กันก็จริงครับแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วยนะ บางจังหวะโดนเต็มๆมันก็ตายนะครับโอเค จัดไปครับเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่จริงๆถ้ารันดอร์มันขึ้นกันเวทชิ้นหนึ่งมันก็สู้เราได้สบายนะครับ เล่นได้นะ อารามอะ อารามได้นะครับ ย่ำกระโดดไปมันยังไม่สี่เลยเพื่อนเล่นเลย เขาหน่อยเขาหน่อย มาดิกูเอาให้นะครับผมกูแตก กูเกือบตายนะครับแต่ก็ไม่ตายไง โอเคจังหวะนี้กูเคลียร์เลนกันแล้วกันนะครับ เพื่อความรวย ผมขอยาดีกว่าเฮ้ยขอยา เช้า ต้องรอเล่นมังกรนะครับ โหแต่ผมว่าน่าจะตีไม่ทันว่ะรันดอร์เขามาด้วยนะ แต่น่าจะหลอยได้อยู่นะครับทะลุกำแพงไป มาดิ <laughs> โอ้ยกูไม่ได้หลอยนี่หว่า เพื่อนกูตีได้ แต่ผมไปกด smite ไงจังหวะน่าจะจังหวะพอดีกัน โอเคแล้วก็ฟาร์มไปยาวๆนะครับผมเล่นคีร่ามันไม่ต้องกลับบ้านบ่อยอะนะครับมันข้อดีของมันคือตรงนี้แหละ ถ้าแบบว่าอย่างแพนด้าอะไรเงี้ยมันกลับบ้านบ่อยนะ เล่นป่านี่แม่งต้องเล่นตัวที่แม่งดูดเลือดได้นะครับไม่งั้นมันจะไฟได้ไม่บ่อยเท่ากับตัวดูดเลือดนะ ไอตัวดูดเลือดนี่เล่นสบายอ้าวทีมผมยับเลยนะครับเลนล่าง ฝั่งนู้นน่าจะเรียกไป5หรือเปล่า ผมไปเวทบ้านเขาก่อนนะครับจังหวะนี้ ตัดอะไรได้เราก็ตัดไปก่อนนะ มาเลย นี่ครับเก่งกับคีปนะ ตัดหมดครับ เลนล่างผม ว่าป้อมละเอ้ยไม่ใช่ป้อมคีปแดงผมก็น่าจะโดนนะเนี่ย ไม่แน่ใจรันดอยังไม่ตีนะครับ โอเคแดงผมยังอยู่ไหม เพื่อนผมดูให้ละ เดี๋ยวเรา warp ไปเลน warp ได้ไหมเนี่ย โอ้โห warp ไม่ได้วะอารามมันน่าจะเดินมา warp เหมือนกันนะครับ มาเลยนั่นไง จะวิ่งมาหรือเปล่า ฟาเรนลำทันหรือเปล่าดีกว่าเอางี้ <laughs> ฟาเรนลำทันหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวหา โลกิเคิร์ดกันนะครับหาดาฟาร์มก่อนนะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับใครจะขึ้นสไวแฮนเดอร์ก็ได้นะ แต่ผมว่าขึ้นโลกิเคิร์ดมามันน่าจะดีกว่า เอ้าไอ้เฮียกูรีบกดสมัยไปหน่อย โอเคนะไม่เป็นไรเพื่อนเราได้นะครับ เพื่อนผมแบกอยู่ตัวเนี้ย โอ้โหลุยเธอมาได้ทันเวลาพอดี ถ่ายเลยถ่ายเลยเยอะเกินย่ำรันดอไปดิ โบ๊ะเอาไปหนึ่งเจ็บนะ ถ่ายเลย มาดิ ไม่กลับว่ะ เล่นได้เล่นได้เล่นได้รอรันดอย่ำกระโหลกไป ฮิกซี่ ช่วยกันด้วยใส่เพื่อนโอเค กลับบ้านไปฟาร์มเนี่ยครับรออะไรอะจังหวะเนี้ย <laughs> เหมือนนะไปเคลียร์เลนล่างนะแต่ไม่เป็นไรครับ ไอ้โบะผมนี่มาเติมอย่างตึงนะ มาเติมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> โบอยู่ล่างนะครับรับ wave อยู่ เอาคิกซี่ผมแตกไปนะ โอเคไม่เป็นไรครับ ฟาร์มไปยาวๆ เล่นคีร่ามัน late นะคือแบบบอกบ่อยแล้วนะครับ นี่เราก็ทำ wave บนก่อนนะครับเพื่อเราไม่ได้มายืนรับ wave นะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะเทคนิคอะคือเรื่องของการฟาร์มให้รวยๆนะครับ แนะนำให้มา gank เลน offlane บ่อยๆนะครับคือตัวอะไรก็ได้ gank offlane อะเพราะ offlane มันมีแท่น warp นะครับ เวลาเรา gank เสร็จปุ๊บถ้าเราฆ่าได้ใช่ไหมเราก็ warp ไปเติมเลนอื่นเพื่อไปรับ wave creep ไป gank เลนอื่นต่ออะไรเงี้ยนะ มันจะทำให้เราเล่นง่ายๆมากนะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับสำหรับวิธีการ gank ก็พยายามมาที่ offlane นะในช่วงก่อน8นาทีอะ ช่วงที่มันมีแท่น warp นะครับ เราจะเล่นสบายมากแล้วก็รวยเร็วนะครับ โอเคนี่ผมก็จะ warp ไปเติมล่างนะ แต่ต้องดูดีๆนะเฮ้ยฟาเรน จะ stun หน้าผมนะครับเมื่อกี้ โบกูไม่กลับเลนละเฮียอยู่กลางกับล่างเนี่ยแหละโบอะแล้วให้ผมไปยืนรับเลนแทน <laughs> สาภาพน้องๆ เอาตัวหลังเอาตัวหลัง มาดิ แล้วผมเอาให้นะ ตาย เก็บไปหนึ่ง เก็บมาอีกสอง โอเคครับอย่างนี้ตายนะอารัมไม่รอดนะครับ เฮ้ย โซโลอะไรอ่ะโอเค แตกไป3นะครับ ก่อนแล้วตีมังกรให้เพื่อนแล้วกันนะครับผม เอาจัดๆนะ ตอนนี้โคตรตึงโคตรเวอร์นะครับ เดี๋ยวต้องหัดเล่นคีร่าบ่อยๆนะครับคือแต่ว่าแนะนำนะคนที่จะดูช่องแบบ เล่นคีร่านะผมแนะนำให้ไปดู stream วีบอสนะครับ วีบอสโหดมากนะผมชอบวีบอสเล่นสุดละในบรรดาคนที่เล่นคีร่านะครับ คือเล่นแบบเหลี่ยมดีจัดอะไรเงี้ย บอกไม่ถูกดิ คณะแข่งเนาะเขาก็เล่นดีละแต่ผมชอบเขามาก มาดิครับ last shot ไป ถอยทับก่อนนะครับผมโอ้โหไก่ขันอีกแล้ว ไก่ขันอีกแล้วนะครับ ใจเย็นนะครับน้องๆหนูๆ เล่นได้นะ3 2 1นะครับ ulti มานะ เฮ้ยรันดอร์ พยายามสวนหลอกหลอกหลอก มาเด็เอาจริง กูเอาจริงกูเอาจริง กูเอาจริงอะเด็เพื่อนกูมาแล้วกูเอาจริงนะ <laughs> เฮ้ยปิดได้ปิดได้ ไล่มันเลยไล่มันเลยน่าจะจับไปแล้วนะ ไปไหนน้องทีเดียวพอนะครับเขาเรียกว่า one shot one kill นะ หรือว่าง่ายๆภาษาบ้านๆ last shot นั่นแหละไอ้เหี้ย <laughs> โอเค จัดไปครับฟาร์มไปก่อน ยาวไปนะ ตอนนี้ผมก็จะเล่นสาย set item ปกตินะครับไม่ได้เล่นสายอึดสายอะไรนะ คือสายอึดอะผมแนะนำเวลาเจอโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยโอเคนะครับเพราะว่าโจ๊กเกอร์มัน คือเราแก้ทางมันโดยการที่เราตีเป็นเวทก็จริงนะครับ แต่โจ๊กเกอร์มันก็แก้ทางเราโดยการแปะได้นะ ไอ skill แปะนั่นแหละ คีร่ามันไม่กลัวท่า2หรอกมันกลัวท่า ulti นั่นแหละนะครับหายตัวหน่อยสวย ตาย ไปไหนน้องหวานเจี๊ยบไป เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละอุ้ยโหชิบหายแล้วกูไปก่อนแล้วเพื่อน มันเรียกมาทั้งทีม <laughs> ตายซะ <laughs> พาเพื่อนไปโยนเนี่ย แล้วเพื่อนกูแตกเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมตี dark ให้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไถ่โทษนะครับผม โอเคโอ้ยเบิร์ดอย่างไวนะ ตอนนี้สกอร์ 17-9 นะครับไม่รู้จะทำอะไรนะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ คือเกมมันขึ้นบ้านไม่ได้อะคือ dark ต้องได้นะ หรือเกม ROV เนี่ยแม่งแบบว่าเป็นเกมที่แบบเสีย dark คือมึงแพ้เลยนะครับโอกาสที่จะชนะยากมากต่อให้เกมจะได้เปรียบแค่ไหนนะ ถ้าเสีย dark 15อะไรเงี้ยแพ้เลยนะครับโอกาสแบบ จากที่แบบว่าเราได้เปรียบเงี้ย ฝั่งตรงข้ามแม่งสวนได้ dark ตัวหนึ่งแม่งเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรวะ เปอร์เซ็นต์แม่งมาแบบ 70-30 เลยอ่ะ30% นี่คือฝั่งเรานะที่ได้เปรียบอะแต่ 70% นี่คือฝั่งที่ได้ก่อนเฮ้ย สวยจัดตายหมดนะ โอเค แตกมา2แบ่งกันคนละตัวเพื่อนๆรวบมา เฮ้ย นั่นอ้าวโดนแปะ ชิบหายเพื่อนกูแตก ไปใจเย็นมาดิไปไหนอะ ไปไหนแล้วน้องน้องหนู โอเคน่าจะจบบ้านหรือเปล่า จังหวะนี้ผมเคลียร์เลนเร็วเลยนะครับ น่าจะได้ป้อมกลางอยู่นะ สวยงามตามท้องเรื่อง เอ้า อะไรนะฮะ โดดมัวคลิปไม่เข้าอ่ะทุกคนถอยก่อนเลย คลิปไม่เข้านะ โอ้โหยื้อไปอีกนะครับ แม่แวนการ์ดมึงฝั่งกูหรือฝั่งมันกันแน่วะ เดี๋ยวไปตีมังกรให้เพื่อนนะครับเอา damage นิดหน่อยนะ เพื่อความแรงเดี๋ยวรอฟ้าเขาเกิดก่อนนะครับ ขอหล่อยซะหน่อยนะ โอเค ตีมังกือต่อเลยครับผมจังหวะนี้ timing แบบเป๊ะจัดอะนะครับจังหวะเราเดินมาตรงนี้พอดีนะครับ มา ลุยกันต่อนะครับอันนี้ก็ rank 30 ดาวนะ31 ดาวประมาณนั้นนะ ลุยจ๋าเอ้ยเปิดตาเปิดตาถอยถอยถอย เล่น combo กับกบเนี่ยค่อนข้างโหดนะ คีร่าหรือตัว burst damage ก็ได้นะครับแพนด้าอะไรเงี้ยที่ burst damage นะ คือมันโหดมากนะแต่ว่า เราต้องเล่นใจเย็นๆนะครับ รอตัวหลัง รันดาวจ๋าอุ้ยโดนไปนัดหนึ่งเกือบตายมาดิตายไปสิครับผมรออะไรอะ จังหวะนี้น่าจะจบบ้านนะ โอเคแต่คลิปไม่เข้านะครับอะไรนิ่มโบบอกนิ่มตอนนี้มีโบด้วยเหรอเนี่ย ผมไม่ได้ค่อยได้ไฟกับโบเท่าไหร่นะ ลืมไปเลยนะว่ามีโบอยู่นะครับโอเคก็น่าจะจบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ การเล่นคีร่านะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะประมาณนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเกมที่ได้เปรียบหน่อยนะ ก็ฝากติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีเกมแบบหลายๆมุมมาให้ดูนะครับเกมตามเกมอะไรอย่างนี้นะ โอเคตอนนี้อยู่31ดาวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณที่ติดตามนะครับไปละบายน้อยหนู